ดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Rocky ผมก็จะมาเล่าเหตุการณ์ที่โคตร what the fuck ในชีวิตผมเลยนะครับ คือระหว่างที่ผมกำลังไปตีฮอนกับเพื่อนนะไปเล่นร้านเกมนะเออผมก็ได้เลือกเครื่องแล้วนะ ผมก็ระหว่างที่ผมกำลังนั่งเล่นเออรอรอเข้าเกมนะเออไม่ได้นั่งเล่นหรอกรอเข้าเกมปุ๊บผมก็ได้เหลียกตาไปเห็นโต๊ะข้างๆนะครับ อันนี้คือตรงที่ผมนั่งแล้วก็เพื่อนแล้วก็เพื่อนอีกคนสามจุดข้างหน้านี่ไม่มีอะไรมากครับเป็นคนที่นั่งอยู่ข้างหน้า และนี่ก็คือสายตาที่ผมเหลียกไปเห็นโต๊ะข้างๆนะครับ มันก็จะเป็นแบบตรงไป มันจะมีรูอยู่ก็แบบมองลอดไป ไปเห็นของอีกฝั่งนะครับ คือแม่งกำลังอ่านโดจินเรื่องไอ้ขี้แพ้ครับ Loser อยู่ คือแบบโอ้โหสุดๆอะ ผมว่าโดจินเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าแม่งโฆษณาข้างๆนี่คือแบบโอ้โห เอากันมันเลยอ่ะเออคือแบบมึงไม่เกรงใจอ่ะ เอ้ยร้านเกมมันเป็นที่สาธารณะนะ มึงต้องเป็นคนยังไงครับเนี่ยเฮ้ย โห ไอ้เหี้ยโดจินเนี่ยไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่าโฆษณาข้างๆนี่คือแบบตอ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 บโอ้โห no no comment กันเลยที